ฮัลโหล หนีห่าว กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะกับช่อง SoMee วันนี้เราก็อาจจะไม่ใช่คลิปศัพท์ภาษาอังกฤษโดยเฉพาะเนาะ วันนี้เราจะมาขอพูดเรื่องที่ จะเป็นเรื่องใกล้ตัวของทุกคนนิดนึง นั่นก็คือสิวนั่นเอง ใครเคยเป็นสิวผดกันบ้างยกมือขึ้น ถ้าวัยรุ่นส่วนมากก็จะต้องเป็นเนาะ วันนี้เราจะมาพูดวิธีรักษากันนะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า สิวผดเนาะ ส่วนมากก็จะขึ้นที่บริเวณหน้าผาก ไม่ก็แก้ม คาง ลักษณะของมันเนี่ยก็จะเป็น ลักษณะเป็นผดผื่นเล็กๆ แล้วก็หลายๆจุดทั่วหน้าเนาะ แต่บางคนก็อาจจะโชคดีหน่อยที่มีแค่ไม่กี่จุด แล้วก็จะเป็นสิวที่ เหมือนจะไม่มีหัวสิวนะ แบบกดไม่ได้ แล้วก็ มีอาการ มีแบบ เจ็บๆด้วยนิดนึง หรือว่าเป็นสีแดงนะ ถ้าใครฟังแล้วรู้สึกว่าเนี่ยแหละสิ่งที่ฉันเป็นอยู่ ก็มาฟังวิธีรักษากันเลยดีกว่า แต่เรื่องนี้ก็ขอบอกก่อนเนาะว่าสิวเนี่ย อาจจะเป็นช่วงแค่วัยรุ่นเท่านั้น พอโตขึ้นไปก็จะหายไปเองนะ ถ้าสมมติว่าไม่รีบร้อนเนี่ยก็ไม่ต้องใช้ยาก็ได้เนาะ เพราะว่ามันยาเนี่ยก็เป็นยาปฏิชีวนะ ถ้าสมมติเราใช้เยอะเกินไปมันก็อาจจะทำให้เราดื้อยาได้ แล้วก็อาจจะทำให้เราเป็นสิวผดได้นานขึ้นหรือรุนแรงขึ้นเนาะ ก็ใช้ยากันอย่างระมัดระวังกันด้วยนะ เอาล่ะ ถ้าสมมติว่าใครต้องการให้มันหายไปเลยในช่วงเวลาที่สั้นๆ ก็ขอให้ใช้ยาตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ อ๋อ อันนี้เป็นยาที่เภสัชกรเป็นคนแนะนำเนาะ แต่ว่าจริงๆแล้วเราก็สามารถไปหาที่ร้านเภสัชกรแล้วก็ร้านขายยาอะไรแบบเนี้ย ให้เขาแนะนำก็ได้นะว่าเป็นสิวแบบนี้ เป็นสิวแบบนี้ ควรทำยังไงดีคะ ควรทำยังไงดีครับ เดี๋ยวเขาก็จะแนะนำยาให้ แต่ว่าวันนี้ ขอมานำเสนอยาที่ตัวเองเคยใช้แล้วก็ได้ผลเนาะ ตัวแรกเลย เรา จะต้องใช้ในปริมาณที่พอเหมาะเนาะ แล้วก็แต้มไปที่สิว โดยเราก็ต้องแต้มสิวตอนที่ก่อนจะล้างหน้าประมาณ 10-15 นาที แต้มตัวนี้ก็คือให้หัวสิวมันเปิด ฟังไม่ผิดเพราะว่าสิวตัวนี้จะไม่มีหัวสิว เพราะฉะนั้น มันจะขับออกมาไม่ได้ มันก็จะยังเป็นสิวผดอยู่อย่างนั้นเนาะ เพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยมันก็จะเหมือนตัวที่ทำให้พยายามเปิดหัวสิวมันออกมา การที่เปิดหัวสิวเนี่ยมันก็คือการที่ทำให้ผิวหนังเนี่ยบางลง เพราะฉะนั้นเราไม่ควรที่จะแต้มยาตัวเนี้ยนานเกินไปเนอะ เพราะว่ามันจะทำให้หน้าบริเวณตรงที่เราทาบางลง และเมื่อเราทาเนี่ย ต้องไม่ให้เราไปเจอแสงแดดตอนเราทานะ เพราะว่าผิวที่บางลงก็จะไวต่อแสงใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราที่ควรที่จะทาตอน ก่อนนอน หรือว่าตอนที่อยู่บ้านไม่ได้ออกไปไหนเนาะ พอใช้ตัวนี้เสร็จแล้วก็ ล้างหน้า พอล้างหน้าให้สะอาดเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็จะมาทาตัวที่สองคือตัวนี้ เห็นไหมแค่วิธีไม่กี่วิธีก็สามารถทำให้สิวที่เป็นสิ่งที่กวนใจเราไปเนี่ย ออกไปได้แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าใครเป็นก็ไม่ต้องกังวลไปเนาะ เดี๋ยวมันก็จะหายไปได้เอง สำหรับคลิปนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่นะ See you later 再见。